ฟิลเลอร์นะครับต้องเลือกฉีดเฉพาะที่ผ่านอย.แล้วเท่านั้นนะครับที่ดรโทนี่เราเลือกใช้เฉพาะฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศเท่านั้นนะครับ
ฟิลเลอร์คือซิลิโคนเหลวใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่จริงนะครับปัจจุบันนี้นะครับฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.ในเมืองไทยนะครับจะเป็นตัว เอช เอ หรือ Hyaluronic Acid ทั้งหมดนะครับ
ฟิลเลอร์มีสารแปลกปลอมที่ไม่ควรฉีดเข้าร่างกายหรือเปล่าคะ
ไม่จริงนะครับฟิลเลอร์ปัจจุบันที่เป็น เอช เอ เนี่ยนะครับเป็นสารที่ย่อยสลายได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีอยู่แล้วในร่างกายครับ
เมื่อฉีดแล้วจะรู้สึกว่าฟิลเลอร์ไหลไปจุดอื่นหรือเปล่า
ไม่จริงนะครับถ้าเป็นตัว เอช เอ นะครับอยู่ที่บริเวณไหนเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณนั้น
ฟิลเลอร์ฉีดแล้วอยู่ได้นานไหมคะ
จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งครับ
ฟิลเลอร์ปลอมมีโอกาสเสียโฉมหรือเปล่าคะ
อันนี้จริงนะครับสารแปลกปลอมพวกซิลิโคนเหลวอะความิดอะควาลิฟไม่ย่อยสลายไปเองนะครับแล้วก็อาจจะเกิดอาการติดเชื้อแล้วก็ไหลย้อยได้ครับ
ฟิลเลอร์ฉีดแล้วไม่สลายหรือตกค้างหรือเปล่าคะ
ไม่จริงนะครับฟิลเลอร์ที่เป็นชนิด เอช เอ เนี่ยนะครับเมื่อฉีดแล้วเนี่ยนะครับจะสลายไปเองตามธรรมชาตินะครับ
ฟิลเลอร์ที่หิ้วจากต่างประเทศราคาถูกคือของแท้หรือเปล่าคะคุณหมอ
ไม่จริงนะครับฟิลเลอร์ส่วนใหญ่นะครับที่หิ้วมาจากต่างประเทศเนี่ยเป็นของปลอมเกือบทั้งหมดนะครับ
ฟิลเลอร์ที่ไม่ใช่คุณหมอใครๆก็ฉีดได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่จริงอย่างแน่นอนเลยนะครับบนใบหน้าเนี่ยมีทั้งเส้นประสาทนะครับเส้นเลือดอยู่เป็นจำนวนมากนะครับต้องระวังนะครับและฉีดกับแพทย์เท่านั้นครับ
วิธีตรวจสอบฟิลเลอร์ดูอย.แค่กล่องก็พอแล้วใช่ไหมคะ
เราต้องดูนะครับกล่องนะครับดูวันหมดอายุนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยต้องดูความน่าเชื่อถือของสถานที่ที่จะเข้าไปใช้บริการด้วยครับ
ฟิลเลอร์แนะนำสำหรับคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้หรือเปล่าคะ
อันนี้จริงนะครับแต่แนะนำสำหรับคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับสำหรับเด็กกว่านั้นก็ฉีดได้นะครับแต่ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองก่อนนะครับ
ฟิลเลอร์นี้ให้ผลลัพธ์ถาวรหรือเปล่าคะคุณหมอ
ไม่จริงนะครับสิ่งที่อยู่ถาวรมีอย่างเดียวคือซิลิโคนเหลวนะครับซึ่งไม่มีใครฉีดแล้วในปัจจุบันนะครับนอกจากหมอเถื่อน
หลังฉีดฟิลเลอร์นี่เห็นผลทันทีเลยหรือเปล่าคะ
จริงนะครับการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยจะเห็นผลทันทีเลยนะครับไม่เหมือนโบท็อกซ์นะครับที่ต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ
ไม่ต้องรอให้มีร่องก็ฉีดได้หรือเปล่าคะ
อันนี้จริงนะครับเราสามารถฉีดตั้งแต่เริ่มมีรอยนะครับเพื่อที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเด็กไปเรื่อยๆครับ
ฟิลเลอร์ช่วยให้หน้าเด็กได้ลงจริงหรือเปล่า
อันนี้จริงนะครับตัวฟิลเลอร์เนี่ยนะครับเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับจะไปทดแทนไขมันบนหน้าของเรานะครับที่ค่อยๆลดลงตามอายุครับ
ฟิลเลอร์ฉีดแล้วแก้ไขได้หรือเปล่าคะคุณหมอ
อันนี้จริงนะครับ เอช เอ Filler เนี่ยนะครับสามารถสลายนะครับโดยการใช้เอนไซม์ Hyaluronidase ในการสลายได้นะครับ
ฟิลเลอร์ใช้ฉีดเสริมสะโพกหน้าอกได้ไหมคะ
ไม่จริงนะครับตัว เอช เอ Filler ปัจจุบันนี้นะครับจะยังไม่ได้แนะนำนะครับให้ฉีดสะโพกและหน้าอกครับ
ฟิลเลอร์ช่วยเสริมจมูกให้ดูธรรมชาติได้ไหม
จริงนะครับสำหรับคนที่ยังกลัวนะครับการผ่าตัดศัลยกรรมนะครับฟิลเลอร์ก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ฟิลเลอร์และโบท็อกซ์ทำงานเหมือนกันหรือเปล่าคะคุณหมอ
ไม่จริงนะครับโบท็อกซ์นะครับออกฤทธิ์โดยการคลายกล้ามเนื้อในขณะที่ฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสารเติมเต็มนะครับจะเติมเต็มส่วนที่พร่องนะครับเช่นขมับตอบใต้ตาลึกจมูกและคางที่สั้นนะครับ
การฉีดฟิลเลอร์ที่ดีจะดูเป็นธรรมชาติโดยคนรอบข้างดูไม่ออกได้จริงไหมคะ
จริงนะครับคนไข้ผมนะครับคนจะทักว่าสวยขึ้นแต่ไม่รู้นะครับว่าไปทำอะไรมา
การฉีดฟิลเลอร์เป็นเรื่องของผู้หญิง
ไม่จริงนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ชายนะครับฉีดฟิลเลอร์กันเยอะมากขึ้นเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาและร่องแก้มนะครับ
ฉีดฟิลเลอร์แล้วเสี่ยงตาบอดโอกาสเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอ
อันนี้จริงนะครับแต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆแล้วขึ้นกับเทคนิคฝีมือของแพทย์ด้วยนะครับที่ดอกเตอร์โทนี่นะครับเราจะใช้เครื่องส่องเส้นเลือดก่อนนะครับแล้วก็ใช้เข็มปลายทู่ในการฉีดเพราะฉะนั้นมั่นใจได้แน่นอนครับ
เมื่อครบอายุของฟิลเลอร์สลายแล้วน่าจะเหี่ยวจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยฟิลเลอร์ก็จะค่อยๆสลายไปตามธรรมชาติแต่นะครับพอผ่านไปปีสองปีเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าเราก็แก่ลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหย่อนคล้อยตามวัยขึ้นมาด้วยครับ
แต่ละตำแหน่งที่ฉีดจะใช้ฟิลเลอร์และโมเลกุลไหนก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่จริงนะครับฉีดแต่ละบริเวณนะครับไม่เหมือนกันนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาสวยและเป็นธรรมชาติที่สุดครับ
ฟิลเลอร์ต้องฉีดหลายๆครั้งไหมคะคุณหมอถึงจะเห็นผล
ปกติเนี่ยนะครับจะฉีดแค่ครั้งเดียวนะครับจะอยู่ได้ถึงหนึ่งปีโดยไม่ต้องฉีดซ้ำครับ
ฉีดฟิลเลอร์ไม่ตรงตำแหน่งเช่นฉีดลึกไปตื้นไปมันจะเห็นผลหรือเปล่าคะคุณหมอ
จริงนะครับการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยนะครับต้องวาง plane ให้ถูกต้องนะครับถึงจะทำให้ผลการรักษาเนี่ยดีที่สุดครับ
สมมุติเราฉีดฟิลเลอร์ปลอมมาสลายได้ไหมคะ
ไม่จริงนะครับถ้าเป็นฟิลเลอร์ปลอมเนี่ยจะไม่ใช่สาร เอช เอ นะครับซึ่งไม่สามารถสลายได้ครับ
ฉีดฟิลเลอร์และโบท็อกในวันเดียวกันได้ไหมคะคุณหมอ
ปกติเนี่ยนะครับผมจะฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์เนี่ยใน visit เดียวกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะได้ผลดีเสริมฤทธิ์กันด้วยครับ
ฉีดแล้วไม่พอใจอีกวันหนึ่งสามารถเติมฟิลเลอร์เพิ่มได้ไหม
ไม่จริงนะครับหลังฉีดฟิลเลอร์นะครับจะแนะนำคนไข้ว่าให้รอนะครับประมาณสองสัปดาห์นะครับเพื่อรอให้ฟิลเลอร์เนี่ยเข้าที่นะครับค่อยกลับมาให้ผมดูนะครับว่าเอ๊ะต้องเติมเพิ่มไหมนะครับ
หลังฉีดฟิลเลอร์ห้ามทำ Ulthera หรือ Thermage ใช่ไหมคะ
ไม่จริงนะครับมีงานวิจัยออกมาว่าหลังการฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์นะครับสองสัปดาห์นะครับสามารถทำ Ulthera และ Thermage ได้นะครับโดยที่ไม่มีผลกับโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ที่ฉีดไปก่อนหน้านี้ครับ
จริงไหมคะที่เป็นเบาหวานแล้วไม่แนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์อะค่ะ
ไม่จริงนะครับคนเป็นเบาหวานเนี่ยสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้นะครับ
หลังฉีดฟิลเลอร์ห้ามออกกำลังกายหนักๆไหมคะ
จริงนะครับแต่ว่าเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเท่านั้นนะครับ
หลังฉีดฟิลเลอร์ห้ามออกไปโดนแดดด้วยหรือเปล่า
ไม่จริงนะครับ แสงแดดเนี่ยนะครับจะไม่ได้มีผลนะครับในการสลายฟิลเลอร์นะครับ แต่ก็ไม่ควรโดนแดดเยอะนะครับ เพราะว่าแดดเนี่ยนะครับทำให้ผิวเสียครับ
ห้ามแต่งหน้าหลังฉีดฟิลเลอร์ด้วยไหมคะ
ไม่จริงนะครับ หลังฉีดฟิลเลอร์ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ จึงจะแต่งหน้าได้นะครับ
ห้ามดื่มแอลกอฮอล์หลังฉีดฟิลเลอร์ด้วยหรือเปล่าคะ
จริงนะครับ หลังฉีดฟิลเลอร์นะครับ แนะนำว่าไม่ให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อไม่ให้เส้นเลือดขยายตัวและรอยเข็มนะครับ หายช้าครับ
ฉีดฟิลเลอร์ที่ดรโทนี่ใช้ของแท้ปลอดภัยมีอย.ใช่ไหมคะ
จริงนะครับ ที่ดรโทนี่เราเลือกใช้เฉพาะฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศเท่านั้นนะครับ และตัวผมเนี่ยก็เป็นอาจารย์นะครับที่สอนเทคนิคการฉีดนะครับ ให้กับแพทย์ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นขอเชิญมาปรึกษาได้ที่ดรโทนี่นะครับ